สวัสดีครับพวกเราปลายเดือนสิงหาเนี่ยสำหรับผู้ที่ต้องจ่ายภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างเป็น deadline ใครต้องจ่ายภาษีตัวนี้นะก็คือเจ้าของที่ดินเจ้าของสิ่งปลูกสร้างต้องไปชำระภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างนะครับจ่ายได้สามทางสะดวกครับอันแรกก็ไปที่สำนักงานเขตอันที่สองธนาคารกรุงไทยทุกสาขาอันที่สามจ่ายผ่าน mobile banking ได้นะครับคือใบที่แจ้งภาษีเนี่ยจะส่งไปที่ที่อยู่ตามสำเนาทะเบียนบ้านแต่ถ้าหาไม่ได้จริงๆแล้วเรารู้ตัวว่าเราเป็นเจ้าของที่ดินหรือทรัพย์สินเนี่ยไปติดต่อที่เขตเลยครับว่าจะต้องประเมินภาษีเท่าไหร่ถ้าเราไม่ชำระภาษีในสามสิบเอ็ดสิงหาคมเนี่ยเราต้องเสียภาษีรวมทั้งเบี้ยปรับขั้นต่ำ สิบเปอร์เซ็นต์ สูงสุด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีเงินเพิ่มอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของยอดภาษีค้างยกตัวอย่างสามสิบเอ็ดสิงหาถ้าเราไม่ได้จ่ายนะครับเราไปจ่ายวันรุ่งขึ้นเราต้องโดนทั้งหมด สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ คือค่าปรับ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เงินเพิ่ม หนึ่งเปอร์เซ็นต์ งั้นถ้าจ่ายก็ต้องจ่ายก่อนเที่ยงคืนของวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมนะครับถ้าเกิดไม่จ่ายเนี่ยสุดท้ายอาจจะไปถูกระงับการทำธุรกรรมกับสำนักงานที่ดินด้วยเพื่อเราจะแจ้งไปยังที่ดินว่าเจ้าของที่ดินตรงเนี้ยสิ่งปลูกสร้างเนี้ยไม่ได้จ่ายภาษีที่ดินครับก็ขอให้พวกเราไปจ่ายภาษีกันนะครับถ้ามีความจำเป็นต้องผ่อนชำระเกิดยังมีเงินติดขัดนิดหน่อยเราก็เปิดโอกาสให้เปิดผ่อนได้สามงวดแต่ต้องติดต่อก่อนสามสิบเอ็ดสิงหานะครับต้องไปติดต่อที่ฝ่ายรายได้สำนักงานเขตภายในเดือนสิงหาคมนี้เพื่อจะไปขอผ่อนจ่ายก็ขอให้พวกเรานะครับที่มีภาระในการจ่ายภาษีก็ช่วยไปจ่ายภาษีเพราะมันเป็นส่วนสำคัญต่อการพัฒนาเมืองการบริการต่างๆของกรุงเทพมหานครขอบพระคุณมากครับ